ทุกข์เพราะเป็นหนี้บัตรเครดิตจะต้องทำยังไง
นมัสการพระอาจารย์ค่ะ วันนี้มีคำถามของคุณผู้ชมนะคะ มาถามพระอาจารย์เกี่ยวกับเรื่องของการเป็นหนี้บัตรเครดิต ที่ทำให้เขาชักหน้าไม่ถึงหลัง และรู้สึกว่าเป็นทุกข์ว่า จะอยู่ยังไงต่อไปค่ะ
ประการแรกอาตมาคิดว่าต้องตั้งสติให้ได้ อย่าปล่อยใจให้มันกลัดกลุ้มหรือตื่นตระหนก ที่กลัดกลุ้มตื่นตระหนกเพราะว่าไปคิดถึงอนาคตว่า ถ้าแก้หนี้หรือว่าชำระหนี้ไม่ได้เนี่ยโอ้โหมันจะเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
คิดแบบนี้ทำให้ตื่นตระหนกทำให้กลุ้มใจนะ
แต่จริงๆแล้วเราไม่มีสิทธิ์คิดเหรอคะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นคะพระอาจารย์
ถ้าใคร่ครวญดี แต่ถ้าส่วนใหญ่คิดแล้วคร่ำครวญตื่นตระหนกเนี่ยมันทำให้คิดอะไรไม่ออก กรณีอย่างนี้เนี่ยพอเราตั้งสติเดียวเราก็ต้องต้องเริ่มด้วยการประการแรกเลยนะคือว่าหยุดสร้างหนี้
ค่ะ
หยุดก่อหนี้เพิ่ม และประการที่สองเนี่ยก็คือว่า ลดรายจ่าย
ค่ะ
นะเพราะว่าถ้ารายจ่ายเราไม่ลดเนี่ยนะ มันก็ต้องก่อหนี้อยู่เรื่อยๆ
ค่ะ
ตรงนี้สำคัญมากเพราะนั่นมันต้อง รู้จักอดกลั้น
ค่ะ
นิสัยเดิมๆที่ จ่ายง่าย หรือจ่ายโดยไม่รู้ตัว
ค่ะ
ไปเที่ยวห้างก็เห็นเขาลดราคาก็ซื้อนะ ก็พยายาม ลดรายจ่าย
ค่ะ
และประการที่สามเนี่ยคือเพิ่มรายได้ ตรงนี้ต้องขยันละ
ค่ะ
นะบางทีเราต้องทำงานเพิ่ม
ค่ะ
เราต้องเหนื่อยหน่อย นะ ถ้าว่าทำสามอย่างนี้ได้เนี่ยมันจะช่วยทำให้ปัญหาทุเลานะแต่ทั้งหมดเนี่ยจะทำได้นี่นะมันต้องมีสตินะเพราะว่าถ้าไม่มีสตินะมันตื่นตระหนกนะ
ค่ะ
คิดอะไรไม่ออกงั้นถ้าเราจิตใจเราเริ่มมีสตินะเราก็เริ่มเห็นทางออก
ค่ะ
นะ เราจะเริ่มมีความหวัง
ค่ะ
นะแล้วก็ต้องรู้จักทำใจสงบ แล้วเดี๋ยวทางออกเนี่ย มันจะออกมาเป็นรูปธรรมเป็นรายละเอียด นะ ก็ขอ แนะนำแต่เพียงเท่านี้
ค่ะขอบพระคุณพระอาจารย์ค่ะ
เรามาสรุปกันอีกครั้งนะคะกับการแก้ทุกข์เพราะหนี้บัตรเครดิต ฝั่งจิต ต้องตั้งสติใคร่ครวญไม่คร่ำครวญฝั่งกิจหยุดสร้างหนี้ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้
อย่าลืมนะคะคุณผู้ชมถ้าคุณมีสิ่งที่หนักในใจ อยากจะแบ่งเบากับเราส่งมาได้เลยที่ แอท สวนโมก underscore Bangkok หรือที่ Facebook หอจดหมายเหตุพุทธทาสนะคะ อะไรที่อ้อมช่วยได้อ้อมยินดีช่วยค่ะ